สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากแม่น้ำหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไร ไปรับชมกันได้เลยครับ เลขรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกสี่ แม่น้ำหนึ่งได้ให้เลข สาม เลขหก สามหก สามเก้า ศูนย์เจ็ด และล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้เขียนตัวเลข สาม หก เก้า ชอบเลขไหนตามได้เลยนะครับ อย่าลืมกลับเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ